สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนและก็ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถึง จะไม่ใช่นักเรียนนะครับแต่ว่าให้ความสนใจในการไลฟ์สด จากเพจเรียนภาษาอังกฤษ กับครูอภินันท์นะครับ ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมาไลฟ์สดเร็วนิดหนึ่ง เพราะว่า วันนี้วันหยุดนะครับโรงเรียนก็ยังไม่เปิด และก็คิดว่า กลางวันนะครับแสงสีเสียงมันจะดีกว่า เพราะว่าผมเองเพิ่งเริ่มต้นไลฟ์สดนะครับถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย แสงสีอะไรต่างๆไฟเฟยยังไม่มีพอนะครับก็เลยดำมองไม่ค่อยเห็น มองคนพูดไม่เห็นนะครับ วันนี้เลยลองนั่งจัดมุมกล้องดู หาแสงเอา <laughs> เพิ่มแสงเข้ามานิดนึงก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นไหมครับลองลองอผู้ชมตอนนี้ที่เข้ามาแล้วลองคอมเมนต์มานิดหนึ่งนะครับว่าภาพ ชัดขึ้นกว่าเดิมไหมครับแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมขึ้นสักนิดไหมจะได้เห็นชัดเจนขึ้นเราไม่เน้นความหล่อครับไม่เน้นแต่เน้น เสียงดังนะครับเสียงดังฟังชัด เพราะความหล่อนี้มันต้องตายไปเกิดใหม่ <laughs> ครับพ่อพ่อพ่อแม่ให้มาแค่นี้ก็ต้องยินดีเท่าที่มีนะครับ เราเป็นพระมาก่อนก็ต้องยินดีในสิ่งที่ที่มีที่เป็นนะครับ นะ ได้แค่นี้นะครับอย่าไป อย่าไปยึดติดในรูปนะครับในรูป แต่เสียงต้องชัด นะครับตอนนี้มีเข้ามาหลายหลายคนแล้วนะครับนักเรียนโดยเฉพาะลูกเจนเนี่ยเข้ามาคนแรกเลยเก่งมากๆทั้งๆที่วันนี้เนี่ย คุณครูไม่ได้บอกเวลาเลยนะปกติแล้วจะไลฟ์สองทุ่ม แต่วันนี้มาเร็วมากเนี่ยสี่โมงเย็นก็ไม่ทันถึงสี่โมงเย็นดีก็มาแล้ว นะครับเก่งมากนักเรียนน่ารักมากทั้งๆที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยนะครับว่า จะไลฟ์เวลากี่โมงกี่โมง แต่เมื่อกี้คุณครูเพิ่งส่งแชทไปใน ในแชทกลุ่มของนักเรียนบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะไลฟ์สดเลยนะอีกสัก สองสาม นาทีนี่เอง ก็เข้ามาเก่งมากๆนะครับ เข้ามาแล้วก็อยู่ดูชมกันสักนิดหนึ่งนะลูกนะจะได้ช่วยคุณครูตอบ เพราะว่าวันนี้คุณครูจะเอาหนังสือ Access สาม มาสอนเลย นะครับ นะครับอาจารย์วินิตอยู่นครสวรรค์เนี่ยเป็น เป็นแฟนตัวยงแล้วตอนนี้นะครับภาษาเพจเขาเรียกว่าแฟนตัวยงนะหรือว่า top fan Top Fan อาจารย์ ไปเปิดดูศึกษาดู น่าจะไม่ผิดนะลูกนะเขาน่าจะเรียกอย่างนั้นว่า Top Fan แต่อาจารย์ก็ลองศึกษาดูแล้วว่าเราจะไปกดยังไงให้ ให้คนคนนี้เป็น Top Fan ของเรากดไม่ได้เดี๋ยวทางทาง ทาง Facebook เขาจะเป็นคน ทำมาให้เองนะรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเขาจะเช็คดูว่าเออคนไหนมาดูบ่อยเขาก็จะทำให้ ขึ้นมาเป็นแฟนตัวยงเอง อย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะลูกช่วยบอกคุณครูมาด้วยนะเพราะคุณครูไม่ค่อยรู้นะครับ อ่านะครับสวัสดีค่ะลูกชนะการสามสีสวัสดีครับผมสวัสดีลูกนะเดี๋ยวคุณครูจะเข้าเนื้อหาและดูนิดหนึ่งว่าใครเข้ามาบ้างนะครับ ลูกเจนนะครับ ชนะการสามสี นะครับ มีใครอีกครับ โอเคนะครับวันนี้เพราะว่าคุณครูตั้งใจว่าที่ผ่านมาเนี่ย รอหนังสือจากโรงเรียนอยู่นะครับแล้วก็ได้นำ สิ่งที่จำเป็นที่คุณครูบอกเสมอว่า นักเรียนต้องรู้เรื่อง tense ก่อน รู้เรื่อง verb to do verb to be verb to have เป็นเบื้องต้นก่อนก่อนที่ก่อนที่จะมาเรียนภาษาอังกฤษแล้วลูกจะได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นทั้งอย่างน้อยทั้งสี่อย่างเนี้ยคุณครูก็ได้ ไลฟ์นะครับได้ถ่ายทอด ไปแล้ว ลูกก็ไปดูย้อนหลังกันนะครับก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนและก็ผู้ชมหรือ สมาชิกในเพจของคุณครูนะครับ หลายๆคนก็ไปดูนะครับ ถือว่าเป็นความรู้นะครับกับผมกับผมหรือว่าคุณครูเนี่ยตั้งใจนะครับผมที่จะเอาความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณครูมีนะครับคุณครูก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งอะไรนะครับภาษาอังกฤษต้องบอกตรงๆตรงนี้ก่อน หลายๆอย่างบางทีมานั่งนึกว่าตอนแรกๆเนี่ยก่อนที่จะมาทำ ไลฟ์สดเนี่ยตอนแรกนะครับตอนแรกจริงๆเลยเนี่ยคุณครูเห็นในช่วงโควิดเนี่ยเขาบอกว่า จะให้คุณครูสอนนักเรียนทางออนไลน์นะครับคุณครูก็ตั้งใจที่จะสอนนักเรียนเราเฉพาะโรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษนี่แหละครับ แต่พอมาทดสอบทำ ทางมีเดียแล้วมันไม่สามารถที่ระบุลงไปได้เลยว่าเราต้องการเฉพาะกลุ่มกลุ่มนี้เพราะต้องตั้งเป็นสาธารณะเพจเนี่ยต้องตั้งเป็นสาธารณะ เมื่อตั้งเป็นสาธารณะคนทั่วประเทศหรือทั่วโลก นะครับ เข้ามาเป็นสมาชิกเราได้เนี่ยตอนนี้นะ คุณครูดีใจมากเลย เป็นเป็นเป็นญาติห่างๆของคุณครูนะครับ คุณนุรานะครับนุราธนกะ นะครับ ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เห็นอาจารย์ลงว่าอาจารย์มีการไลฟ์สด เขียนมาว่าให้กำลังใจว่าเดี๋ยวขอเป็น สมาชิกเข้ามาเข้ามาติดตามสักคนหนึ่งโอ้โห คุณครูภูมิใจมากเลยนี่ขนาดอยู่ญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวครับเดี๋ยวนี้แค่สิบวันเองที่คุณครูทำไลฟ์สดมาเนี่ย ก็ เริ่มจะมีนะครับโดยเฉพาะ เพื่อนที่เป็นสมาชิกเป็นเพื่อนๆอยู่ในใน ในเฟซนะครับ ก็จะได้บอกต่อๆกันไปแต่ที่คุณครูเน้นนะครับผม คุณครูต้องการเน้นให้กับนักเรียนชั้นม สาม ที่ใช้หนังสือ Access ก่อนตอนนี้นะครับ เพราะคุณครูจะให้นักเรียนเอาหนังสือมากางเลยครับกางแล้วก็เรียนไปกับคุณครูเลย เริ่มตั้งแต่หน้าที่สี่คุณครูได้ไลฟ์ไปแล้วนะครับหน้าที่สี่หน้าที่ห้าหน้าที่หกวันนี้จะมาไลฟ์หน้าที่เจ็ด นะครับ ในหน้าหนึ่งหนึ่งของหนังสือ Access เนี่ยมันจะมี ประมาณสัก หกเจ็ด หัวข้อนะครับ คุณครูก็จะสอนสักประมาณ สี่ห้า หัวข้อหรือเกือบหมดทุกหัวข้อนะนะครับนอกจากหัวข้อที่ให้ให้ฟังแผ่นเสียงฟังซีดีเสียงอะไรอย่างนี้จะข้ามไป นะครับ แล้วจะเป็นประโยชน์มากเพราะคนที่สนใจนะครับนักเรียนทั่วประเทศที่ใช้หนังสือ Access สาม เล่มนี้นะครับ ก่อนที่จะไปเรียนในห้องเรียน ได้มาดูเทปหรือว่าได้มา สมาชิกได้มาสมัครเป็นสมาชิกเพจของเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์แล้วก็ได้ดูไลฟ์สดไปไปด้วย ก็จะเตรียมตัวไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ แล้วก็ไปเรียนในห้องทีนี้สบายเลยนะครับเพราะเรียนไปก่อนแล้ว โอเคตามนั้นนะลูกนะ แล้วหลังจากนี้คิดว่า สมาชิกที่เข้ามาแล้วในเพจของคุณครูเนี่ยคงจะจะเข้ามาดูไลฟ์สดกันมากกว่านี้นะครับเพราะว่านักเรียนจะได้หนังสือไป ในวันวันวันอังคารหน้าเนี่ยครับ วันที่สิบเก้าพฤษภานี้ก็มารับหนังสือไปก็จะได้ดูหนังสือกันเลย คงจะได้เรียนกันมันนะครับคราวนี้ โอเคครับถ้างั้นวันนี้นะครับคุณครูจะเข้าเรื่องเลยนะครับเข้าเรื่องเลย นักเรียน ที่พอจะมีเวลาก็ช่วยคุณครูตอบบ้างก็ดีนะครับนะ จะขอบใจล่วงหน้าเลยนะครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยครับ อาจารย์วินิตนะครับบอกว่าให้กำลังใจนะครับอาจารย์อภินันท์ครับผม อาจารย์วินิตให้กำลังใจตลอดเลยให้กำลังใจตลอดเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมอยู่ทางโน้นสบายดีนะครับนครสวรรค์ ฝนตกแล้วยังไม่รู้นะทางนี้ฝนตกแล้วครับผม โอเคครับมาเลยนะลูกหน้าเจ็ด นะครับ ถ้านักเรียนยังไม่มีหนังสือแต่ถ้านักเรียนคนอื่นๆตอนนี้นะครับที่สมัครเข้ามา เป็นสมาชิกในเพจของครูอภินันท์นะครับเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์นะครับชื่อเพจ ก็สามารถที่จะเปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดขึ้นมา ดูตามไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ทั้งหมดมีอยู่แปดสไลด์นะครับสำหรับหน้าที่เจ็ดนี้ ในหน้าที่เจ็ดนะครับหัวข้อแรกเลยก็คือ หัวข้อที่แปดหัวข้อใหญ่ข้อที่แปดนะครับ หัวข้อใหญ่ข้อที่แปดก็จะมีภาพในหนังสือมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คุณครูได้ก๊อปปี้มาก็เลยดูเบลอๆหน่อยนะครับเพราะภาพในหนังสือมันภาพเล็กนะครับเอามาขยายให้ใหญ่ได้อย่างนี้ นะครับทีนี้ในหนังสือเขาก็เลยให้นักเรียนเนี่ยแต่งเป็นประโยคนะครับ โดยนะครับ เขาเรียกว่าใช้ adverb of frequency นะครับ adverb of frequency นะครับ ก็คือคำขยายกริยาที่บอก ความถี่นะครับความถี่ของการกระทำนั้นๆว่าบ่อยแค่ไหนนะครับ เรามาทำดูนะครับ โดยในประโยคโดยในภาพนี้นะครับเขาให้คำว่า never นะครับเห็นไหมครับ never ตัวนี้ที่คุณครูชี้เมาส์เนี่ย never นะครับ แล้วก็ wears a uniform at school นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้ามีหนังสือนี่โอเคเลยได้เปิดหนังสือดูตาม นะครับ มองไม่ค่อยเห็นก็พยายามดูนิดหนึ่งนะครับผมนะ wears a uniform at school แล้วก็มีคำว่า sometimes แล้วก็ walks to school นะครับ walks walk to school แล้วก็มี often นะครับแล้วก็ watches ที วี before นะครับ before she goes to the bed นะครับ แล้วก็มีคำว่า usually นะครับแล้วก็ rides a bicycle to school นะครับแล้วก็มีคำว่า always แล้วก็ does her homework in the afternoon นะครับ เดี๋ยวคุณครูมาบอกให้ว่าใช้มาเติมอย่างไรแล้วก็แปลว่าอะไรนะครับ โอเคนะครับ เอามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเขาให้ประธานเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับเป็น she นะครับข้อที่หนึ่งก็คือตามภาพนี้เลยนะลุงนะตามภาพที่ว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ she จุดๆๆนะครับ wear เอาตามนี้เลยนะครับคุณลอกคุณครูลอกคำศัพท์มาจากหนังสือเนี่ยนะครับ wears a uniform นะครับ at school นะครับ ตามนี้นะครับตามตามข้อความนี้เลย มันก็แปลนะครับแปลก่อนยังไม่ต้องเติมนะแปลก่อนว่าหล่อนนะครับหล่อนอะไรจุดๆ wear a uniform นะครับสวมใส่ยูนิฟอร์ม ที่โรงเรียนก็คือสวมใส่ยูนิฟอร์มไปโรงเรียนหรือสวมใส่ยูนิฟอร์มของโรงเรียนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่จะตอบว่าเติมอะไรนะครับ จะอธิบายนักเรียนนิดหนึ่งว่า ยูนิฟอร์มนะครับ ทำไมต้องใช้ a นำหน้า นี่นะครับคุณครูจะสอนให้ลึกอย่างนี้เลยแต่ละประโยค ยูนิฟอร์มนะครับเป็นคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยสระแต่ไม่ได้ออกเสียงสระ เข้าใจไหมลูก เนี่ยครับ ฟังที่คุณครูออกเสียงนะครับ ออกเสียงว่า uniform นะครับ ไม่ได้ออกเสียงว่า uniform ถ้าออกเสียงว่า uniform เมื่อไหร่ นั่นคือออกเสียงเป็นสระ คือสระอะนะครับ แต่ uniform นี่ทำไมลูกว่าไม่ออกเสียงเป็นสระได้ยังไงคุณครูมันก็สระอูคำว่าออกเสียงสระนี่ตามตามถ้าอธิบายชัดเจนก็คือว่าต้องสะกดด้วยออ่างนะครับคำศัพท์นั้นๆ สะกดด้วยออ่างนำหน้า นั่นคือออกเสียงด้วยสระ ลูกลูกพอจะเข้าใจนึกภาพออกไหมครับ เช่นนะครับยูนิฟอร์มเนี่ยต้องอ่านเป็นอูนิฟอร์มนั่นคือออกเสียงสระนะครับ คือออกเสียงด้วยออ่างสะกด แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ได้ออกเสียงด้วยออ่างเป็นตัวสะกดนะครับ ไม่ว่าสระอะสระอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าเป็นออกเสียงเป็นพยัญชนะ พอจะเข้าใจตรงนี้ไหมครับงั้นยูนิฟอร์มออกเสียงเป็นพยัญชนะนะครับ ก็เลยต้องใช้อะนำหน้า โอเคนะ ข้อนี้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาให้ใช้คำว่า never นะครับอ่า never นะครับ ซึ่งแปลว่าไม่เคย ถือว่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย เพราะไม่เคย หล่อนไม่เคยสวมยูนิฟอร์มที่โรงเรียน หรือว่าสวมยูนิฟอร์มไปโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเมืองนอกเขาไม่มียูนิฟอร์มนะครับ ใส่ชุดฟรีสไตล์นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ตรงนี้นะครับจำไว้ว่า never ไม่เคยเนี่ยก็ถือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับจำง่ายดี เพราะไม่เคยนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคำพวกนี้นะครับ never sometimes often usually always เป็น adverb of frequency นะครับ คุณครูลืมเขียนมาให้ว่าเขียนยังไงนะครับ adverb of frequency เป็นคำขยายกริยาที่บอกความถี่นะครับ ความถี่ในการกระทำอ่ะมาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สอง she นะครับ จุดจุดจุด walks to school อ่ะย้อนกลับไปอีกทีนะครับ เมื่อกี้ข้อที่หนึ่งเนี่ยคำว่า wear เห็นไหมครับ คุณครูจะใส่ตัว S สีแดงไว้ นั่นก็หมายความว่าต้องการที่จะระบุให้นักเรียนทุกคนทราบว่าคำกริยาเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็น main verb เป็นกริยาแท้นะครับจำเป็นจะต้องเติม s ตามประธานนะครับ ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามกิริยาก็ต้องยังต้องใส่ s เหมือนเดิมทั้งๆที่มี adverb of frequency พวกนี้อยู่ เพราะฉะนั้นลูกต้องจำทฤษฎีนี้ให้ดีนะครับ มี adverb of frequency อยู่ กริยายังไม่สาไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะครับ ต้องเป็นไปตามกฎของหลักไวยากรณ์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นหมายความว่านะครับ ถ้าตรงนี้เป็นคำอย่างอื่นนะครับ เป็นคำอย่างอื่น เช่น เป็น modal verb เป็น modal verb กริยาตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ นะเนี่ยคุณครูต้องการให้เห็นความแตกต่าง แต่ไม่ได้ยกประโยค modal verb มีอะไรบ้างนะครับ modal verb เช่นมีคำว่า will would shall should นะครับสมมติตรงนี้เป็น should she should wear เพราะฉะนั้น wear เนี่ยต้องเติมเออต้องตัด s ออกนะครับนะลูกต้องต้องจำจำหลักไวยากรณ์ตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเป็น modal verb ตรงนี้นะครับกิริยาไม่ต้องเติม s ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเป็น adverb of frequency นะครับ never sometimes often พวกนี้กิริยายังเหมือนเดิม โอเคนะครับ มาข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนี้ใส่คำว่า sometimes นะครับ ตามภาพนะครับ sometimes แปลว่า บางครั้งบางคราวนะครับ บางครั้งบางคราวในที่นี้นะครับ เมื่อเราจะใช้คำว่า sometimes ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าลูกมองเห็นนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยก็เขียนเลข ยี่สิบห้า ไว้อาจจะไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ลูกใช้คำว่า sometimes ในประโยคอะไรก็แล้วแต่ หมายความว่าเหตุการณ์นั้นๆ ลูกทำประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง ก็เหมือนกับประโยคนี้นะครับ She sometimes walk to school ก็แปลว่าหล่อนเนี่ยเดินไปโรงเรียนนี่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดที่ไปโรงเรียน โอเคเข้าใจตามนี้นะลูกนะ นอกจากนั้นอาจจะไปรถเมล์ไปรถบัสนะครับ ไปรถส่วนตัวอะไรก็ว่าไป แต่จะเดินไปประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูข้อที่สามครับ ข้อที่สามนี่ตามภาพนี้นะครับ ก็คือ often she often watches T V before she goes to bed นะครับ มัน often ตัวนี้นะครับ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในภาพเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ often นะครับ ที่เราแปลกันอยู่บ่อยๆ นี้เราแปลว่าบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ ในที่นี้ตามหลักของไวยากรณ์แล้วเขาถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ often ตัวนี้นะครับ เขียน O F T E N แต่นักเรียนอย่าอ่านเป็น often นะครับนะ T E N นี่เราจะเจอว่า ten แปลว่า สิบ of นำหน้าในอ่าน often นะครับ often ไม่ใช่อ่าน often she often watches T V before she goes to bed นะครับ หล่อนจะดูทีวีนะครับ ดูทีวีบ่อยๆ ก่อนที่จะเข้านอนนะครับ แปลอย่างนั้น โอเคนะครับ อย่างเข้าหลักไวยากรณ์เหมือนเดิม คือกริยาก็ต้องเติม es นะครับพอลงท้ายด้วย ch นะครับ ประธานเอกพจน์บุรุษที่สาม ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ดูตามภาพนี้มาก็จะเป็นภาพ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือใช้คำว่า usually นะครับ ก็เอาคำ usually มาเลยนะครับ But she usually rides her bicycle to school ครับ ก็คือหล่อนนะครับ ขี่จักรยานของหล่อน หรือว่าปั่นจักรยานของหล่อนไปโรงเรียนนะครับ เอา uh, usually เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้ก็ต้องแปลว่า อืม บ่อยๆนะครับ บ่อยๆมากหรือค่อนข้างจะมากนะครับ ค่อนข้างเยอะหรือว่าโดยส่วนมากนะครับ แต่ว่าส่วนมากนักเรียนไทยจะจะจำว่า usually แปลว่ามักจะ มักจะนี่ไม่ใช่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะลูกนะ มักจะนี่มันคงน้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องน่าจะแปลว่าโดยส่วนมากนะครับ โดยส่วนมากนะครับ หรือว่าค่อนข้างจะนะครับ หล่อนค่อนข้างจะปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะครับ หรือโดยส่วนมากแล้วหล่อนหล่อนมักจะปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะครับต้องแปลว่าอย่างนั้น ส่วนมาภาพสุดท้ายนะครับ ภาพที่ห้านะครับ ข้างล่างนี้นะครับ มองไม่ค่อยเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มต้องใช้คำว่า always ซึ่งแปลว่าสม่ำเสมอนะครับ ก็มาเลยครับคำนี้ She always does her homework in the afternoon นะครับ She always does her homework in the afternoon หล่อนนะครับทำการบ้านในตอนบ่ายสม่ำเสมอนะครับ ที่คุณครูใส่ es ตรงนี้ให้ดูเนี่ย ความจริงมัน does เนี่ยมาจาก do เติม es นะครับผมนะมาจาก do เติม s นั่นเอง แต่ว่าลงท้ายด้วยสระ ก็เลยต้องใส่ es นะครับ ประธานเอกพจน์บุรุษที่ สาม ก็ใช้ does นะครับ โอเคเข้าใจนะครับ ทีนี้ลูกต้องจำก็คือว่านะต้องจำว่า never เนี่ยคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อไรในประโยคไหนที่เราใช้ว่า sometimes หมายความว่าสิ่งนั้นทำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเราเมื่อไรเราใช้คำว่า often นะครับ often สิ่งนั้นเราทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามตามภาพนะครับ เมื่อไรเราใช้คำว่า usually นะครับ สิ่งนั้นๆเราทำประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ประมาณแหละครับ คือเขาระบุมาเลยในหนังสือว่าคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าสิ่งไหนที่เราทำสม่ำเสมอนะครับ ก็สิ่งนั้นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอเคเข้าใจตามนี้นะครับเนี่ยลูกถ้ามีหนังสือนะ เปิดหนังสือนี้ปั๊บแล้วก็ต้องเขียนประโยคตามนี้เลย หรือถ้ายังไม่มีหนังสือก็มาดูคลิปย้อนหลังนะลูกนะ แล้วก็กลับไปเขียนตามนี้เลยนะครับเอาทีนี้หน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปก็หน้าที่ เจ็ด เหมือนเดิมเนี่ยครับไปเป็นข้อที่ เก้า นะครับ ข้อที่ เก้า ในหนังสือตัวสีฟ้าๆนะครับ